น้องเวฟยอมพูดแล้วหลังลือหนาหูหมดรักพี่พรไปคบแม่ค้าโตเกียว โอลีฟ จากกรณีน้องโอลีฟและน้องเวฟก็ได้มีการชี้แจงดราม่า หลังถูกชาวเน็ตจับผิดประเด็นที่ทั้งคู่สนิทสนมกันระบุว่าตนเล่นกันเป็นปกติแบบนี้อยู่แล้ว เพราะทั้งหมดสนิทกันโดยพี่พรก็รู้อีกทั้งช่วงนี้ก็ยังเปิดช่องทำ ยูทูบ ด้วยกันด้วยทำให้สนิทกัน และก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่คนในโซเชียลพยายามอยากให้เป็น ฉะนั้นก็ไม่อยากจะไปตอบโต้ส่วนทางพี่พร เองก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรเพราะอีกคนก็น้องส่วนเวฟก็เป็นแฟน ต่อมาทำเอาชาวเน็ตตกใจกันอย่างมากเมื่อมีข่าวลือว่าพี่พรน้องเวฟนั้นเลิกกันแล้ว เพราะว่าฝ่ายชายหมดรักเปลี่ยนใจไปชอบโอลีฟแม่ค้าโตเกียวโนบราแทนหลังมีคลิปออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆจนโดนทัวร์ลงหลายรอบและเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่พรหนีกลับกรุงเทพมหานคร ล่าสุดน้องเวฟก็ได้โพสต์ภาพคู่สุดสวีทกับพี่พรพร้อมชี้แจงแบบชัดๆว่าไม่จำเป็นต้องสวยหรู แค่รักกันแค่นั้นพอแฮชแท็กข่าวบอกฉันหมดรักพี่พรงงใจ